สบายดีสบายดีพี่น้อง
เอาไหม
พบกันอีกแล้วนะกับสองสไลด์วันหน้าศูนย์หนึ่ง ตอนนี้นะ มาเลาะตลาดเด้อพี่น้องกับสนีไน สนีพาสนีไนมาซื้อเครื่องเมื่อเฮือนเพิ่น มาเป็นเด็กสอนถ่ายให้เพิ่นนะพี่น้องมึงดูซิวนะ ยังบ่ทันละเศร้า เลาะเป็นเลาะพี่น้อง นี่เอาเลาะ ไป อันนี้เป็น โซนขายเสื้อผ้านะพี่น้อง เสื้อไหมเพียงมีเบิดเสื้อสูท ครบสุด ขายโทรศัพท์โทรศัพท์ ค่าตั้งกล้อง อิหยังมีเบิดพี่น้องพวกหมอเพียง ไป สุดไหมเด้อพี่น้องไหมลาว มีหุ่น นี่ มีครบพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นอันพวกสินมี สินมีสินผายเนาะ เสื้อซะนี่ ซื้อหยัง
คือแปลงวันนี้
ซื้อซอสแต้มคิ้วบ่
จะไปหาเมียบ่
มื้อนี้นะมาเป็นสก๊อยซันนี่เด้อ ซันนี่เป็นวินหม้อ <laughs> พาเพิ่นมาซื้อเครื่อง มันเลาะเพิ่นว่าเวลาว่างเพิ่นมาเลาะก็เลย ลงมานำเพิ่นเนาะพี่น้องมาตลาดเช้า ตลาดใหญ่ของแขวงสะหวันนะเขตตลาดสะหวันไชเนาะพี่น้อง อันนี้เป็น ร้านขายเครื่องสำอางเนาะพี่น้อง ดู นี่ ซันนี่ซื้อแป้งให้แม่ ซื้อแป้งให้แม่ว่าซันนี่ ซื้อพร
ตัวละ
ซันนี่เอาบ่เนี่ย
เท่าไหร่
อันนี้ก็จะเป็น คอนแทคใส่ตานะพี่น้อง ซันนี่ซื้ออันนี้อันนี้ได้มาใส่ตก <laughs> คอนแทคคอนแทค ซื้อคอนแทคเลย นางซื้อเครื่องสำอาง เอาแม่ซอสแต้มคิ้วมาซื้อวะ <laughs> ซื้อว่าแต้มคิ้ว
การหักอะไร
กันเอากันเลย เดี๋ยวพวกครีมพวกเพียงนะพี่น้อง มีเบิด
ซื้อมาให้มันมี
ซื้อมาให้มัมมี่เพิ่นนะ
ใส่กันเนาะ
นี่ หาเงินทอน
ยาสีฟันหลอดน้อยเท่านั้น
ไป ไปทางใดยาสีฟันเด้เราบอกให้ซื้อยาสีฟันพร้อมแต่ว่า
คือหายเกลือ
คอลเกตบ่
เก็บไหม
คอลเกตหรือเกลือ
สิบห้า
สิบห้า อ่า
หนึ่ง
อ่า
อันเดียวกันดีกว่า
<laughs> หันเดียวกันนี่หว่า <laughs> หันเดียวกันนี่หว่า <laughs> ไป
ให้ซอง
ซื้อเพียงก็คือ นั่งกินเสื้อผ้าเด้อพี่น้องบัดนี้ เอาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งเลาะก่อนหนึ่ง
เลาะก่อน
ถ้ากับเขามาตอนนี้ ไปเลาะก่อนเด้อไป
ให้เลาะก่อน พี่ไปพี่โซนเสื้อผ้า สองเส้นน่ะ
ใส่แห้งแล้วสิค้าถึงได้เลย
พี่เนาะโซนเสื้อผ้ามาบัดนี้มาซื้อหูฟังเด้อพี่น้อง
แต่ตัวนี้ละ
ซื้อ iPad
แสนสามสิบ
เลาะเด้อเลาะเด้อก็จะว่า
ฟังจะชั่วโมง
สี่ถึงหกชั่วโมงถ้าเจ้าอยากประหยัดอะไรนะฟังเทื่อละข้างก็ได้ถ้าเบิดแล้วจะเอามาใส่ข้างนี้ก็ได้ขอเฮ็ดแบบนั้นเพราะว่า ได้สองสามมื้อผมก็เฮ็ดแบบนั้นนะเพราะว่าในนี่มันสิมีแบตในโตเลยก็คือตัวนี้เบิดแบตเฮาแค่มาสุดนี่
พี่น้อง
สี่ถึงหกชั่วโมงข้อยเคยลองแล้วข้อยเอามาลองใส่เองก่อนข้อยสิฮู้นะว่าได้ถึงสี่ถึงหกชั่วโมงถ้าได้ถ้าใส่เทื่อละข้างมันได้ประมาณสองมื้อ
ตัวนี้
คือกันตัวนี้ แต่ตัวนี้หาเป็นรุ่นใหม่กว่า แล้ว มันมีบล็อกอยู่ข้างหน้าสีดำ
ให้นั่งเบิ่งก่อน
ในกล่องตู้ตัวนั้น ตัวนั้นสิถูกกว่าตัวนั้น
ว่าจั่งใด
ตู้อันตู้กระจกมันมีอีกแบบหนึ่งมันมีสามแบบเอาแบบใดเดี๋ยวเขาลดให้บ่ยากดอกมามาตอนเช้า ตัวนี้ค่ะถ้ากรณีว่าถ้ามันบ่เก็บไฟจั่งใดค่ะ เจ้าอย่าพาลอก
เขาเจ้าขายแบบขายโมงขายโทรศัพท์ตั้งโต๊ะเนาะพี่น้อง
มันยังใหม่
มีเบิด
ตัวนี้ก็ใช้ดี
เครื่องไดร์ฟอกไดร์ผม สุดมีไว้
ตัวนี้เท่าไหร่
ถ้าตัวนี้หกร้อยห้าสิบ เอาเดี๋ยวรุดเติมให้บ่ยากดอก
เนาะ
ฟังได้สำคัญ
คือกันเลย ว่ามันบ่มีดอกว่าสิได้ฮอดสิบสองชั่วโมง ตัวอันน้องข้อยซื้อมันซื้อมาแต่ไทยน่ะของ เจ บี แอล น่ะตัวนั้นค่ะมันซื้อสี่พันกว่าบาท
เป็นใดตกลงว่าเอา เอาแล้วพี่น้อง ไอฟอด ฟังเพลงพุ่นนะ เครื่องหนึ่ง หกร้อยเนาะพี่น้อง
ตัวนี้เด้อตัวนี้ตัวนี้บ่พอ
เอา
ถ้าแบบเนี้ยเป็นทรงออกไง
เอาซื้อ ชะนีซื้ออย่างเดียวแสลมา
อย่างอื่นได้บ่ซอยบ่ขาตั้งโทรศัพท์โทรศัพท์นี่มันก็บ่
ได้ได้
ขอบใจขอบใจหลายๆบ่อยู่จังใดมาหาได้เด้อ
ไป
ได้ได้
สแลมาเป็นมือกลองอย่างเดียวพี่น้องบ่มีแนวสิซื้อ ไปพี่น้อง ไปโซนของกินไปซื้อหวายให้อีแม่ก่อน เลาสั่งหวายอยู่มื้อนั้น มาโซนขายของกินคือเก่าเนาะพี่น้อง
เราก็อยากกินแนวผม
เอามาแจวสนูหวานนี่สนู หวายหวาย ระวังมือเด้อ อันนี้พี่น้อง โซนขายของกินขายซี้นขายเพียง เนาะ ขายแป้งนอกแป้งนัว หน่อไม้ส้ม อันนี้จะเป็นอั่ว พริกพี่น้องทางนี้ก็ขายพริก ขายขิงขายผักบัวเนาะพี่น้องขายผัก เดี๋ยวเอาไปซื้อทางนอกก็ได้ซะนี่ นี่เนาะพี่น้อง เขาเจ้าขายผัก กระเช้า มานอกนี่ มีอั่นเห็ดเนาะพี่น้องโอ้แม่นเพียงนะแม่งเพียงลืม
แม่งอันแมงกอกแมงแก่
แมงกอกแมงแก่
แมงกอกแมงแก่
แมงกอกแมงแก่พี่น้อง อันนี้เห็ดนางฟ้า มีมะกอก หน่อหมอกหน่อไม้เนาะพี่น้องก็จะอันนี้หมากหมากเพชรก็ซะนี่ลืมแล้วมะขามอันนั้น
ครับปอก
มะขามป้อม
โอ้ว่าสนุกกูก็บ่รู้
ขายมะกอกนะพี่น้อง พวกจิ้งไข่พวกผัก ผักขะแยงก็มี หมากม่วง
อ๋อ
เลาะทางใดว่าหวายหั้นน่ะ
นี่เด้วาย
เลาะไปทางพู้นก่อนบ่
ไม่วายเป็นหมัก มันเป็นหมักเป็นหมักอยู่เด็กเห็นบ่
เขาเจ้าก็ เขาเจ้าก็ซี้บอกเราจับเจื้อเด้อเขาเจ้าเด้ว่า
นี่ว่ะ
ตัวเขาเจ้าปอกแล้วบ่มีบ่วะ
ถามเบิ่งเด้อ มันมีแต่ปอกแล้วบ่
บ่มีแต่ปอกแล้ว
ให้เราหาแต่ปอกแล้ว
เราหาแต่ปอกก่อนบ่มีเราจั่งมาเบิ่ง มีแมงกอกแมงแก่โอ้หลายเลยมีปลามีกบพี่น้อง เห็ดนางฟอกนางฟ้า มีเขียดอันนี้ขายรองเนาะ ปลาเพียงนี่วะ
อันปลาดุกคุณ
ปลาดุกพูนน่ะ
อืม
มีแคบหมู
เจ็บคอเจ็บ หนังเข้มเพิ่นว่า ซื้อหนังเข้ม ซะแหล่มักอมหนังเข้ม
ซื้อน้ำเค็มให้พ่อใหญ่บุญกลัว
กินกับแจ่วมะกอกเพิ่นว่า เลาะต่อพี่น้องเลาะต่อ ปลาคอ
ขายหมักเฟืองพี่น้องพวกปากกา ร้านนี้ก็ขายของก็จะ ก็จะขายของ ขายมันต้นเนาะอันนี้หมักม่วง มันแก้วพี่น้อง อืมไข่มดแดงพี่น้องทางนี้ มีไข่มดแดง ไก่ มีหลายอย่างเลยเด้อพี่น้อง ดู หมักใหม่ผักบอกผักบัว มีบัวหิมะพร้อมพี่น้อง บัวหิมะเลย นี่ผักบัวหัวแดง ผักกาดซ้อมพี่น้องหรือว่าผักกวางตุ้งดอก อืม มีปลา ผักกระโดน ไข่ ซื้อไว้พี่น้อง มาเท่าได้ไว้น่ะ <laughs> พี่น้อง บ่ตะปอกน่ะ พี่น้องซื้อไว้ตะปอกมาให้แม่ยายปอก ของธรรมชาติบ่ เอามัดหนึ่ง มัดหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเขียดเนาะพี่น้องมีหอยปากกวางหอยจูบหรือว่าหอยขมนี่ตัวก็จะปอก ซื้อเรียบร้อยนะวะ มะเขือมะคุงสุก
จ้า
ไปะเบิดแล้วเนี่ยตัวเสีย
ไปไปละ
ออกค่ะ ออกเด้อพี่น้อง มีหมัก เขือ ไปะ
ไปกินข้าวแล้ว
ยังก็ท่าอะไรอ่ะแต่จะกินบ่จะกินบ่
ไปหาโต๊ะ
เดี๋ยวไปกินอันข้าวเปียกบ่ ไปกินเพ้ออาหารเก่าบ่
ไปกินเฟอร์ป่ะสิ
เออไป ไปนะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้หิวข้าวเนาะสนี่หิวข้าว พาเพิ่นมากินนั่นเพ้อน้ำตกคือเก่าเพราะพี่น้องเขามาในเมืองยังบ่แล้วเพ้อน้ำตกคือเก่า ก็จะมีอั่น
เข้ามาในเมืองต้องกินเฟอร์
<laughs> <laughs> ก็เจ้ามีอั่นข้าวมันไก่พร้อมเนาะพี่น้องนี่ ข้าวขาหมู <laughs> มาในเมืองกินเผลอซะนี่ว่ะ แม่ค้าคนสวย อืม อ่าเบิ่งดูของซื้อน่ะมาน่ะเป็นใด
ซื้อมาแพงนะ
หกร้อยพู้นเด้อพี่น้องอันนี้ <laughs> เอาเบิ่งแกะ แนวมัก ยัดใส่หูบัดนี้
ก็ถึงแล้วเนี่ย
<laughs> บ่ถึกเบื้องว่ะ ตอนนี้ซุมสะแหลสั่งอั่นเผลอน้ำตกเนาะพี่น้องไปแล้ว ก็จะมีข้าวไก่ทอดพี่น้อง เนาะพี่น้องพอสะแหลสั่งอั่นข้าวเปียกหรือว่าก๋วยจั๊บญวนเนาะพี่น้องเฮ็ดเป็นน้ำตก
คนละคองบ่แม่นอันนี้
ถ้วยหนึ่งสามสิบบาทเนาะพี่น้อง อันนี้ของซันนี่เป็น เผลอเนาะพี่น้องเผลอน้ำตกหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะ สามสิบบาทคือกัน ก็จะมีอั่น ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูหรือว่าข้าวไก่ทอดเนาะพี่น้อง มีเบิด อ่ะปรุง
ซื้อมากินเผ็ด
<laughs> สิบ่กินเผ็ดนะ นี่ก็จะมีผักให้พร้อมผู้ใดที่บ่มักใส่น้ำส้มสายชูก็เจ้าก็มีอั่นบักนาวให้พร้อมเนาะพี่น้อง มีผักแกม โอ้โหสิบ่กินเผ็ดพี่น้อง <laughs> นี่ว่าสิบ่กินเผ็ดนะ
ธรรมดา
<laughs> ธรรมดา โอ้ อ้าวปรุง เครื่องปรุงก็เจ้าก็มีเนาะน้ำส้มสายชูมีซีอิ๊วดำน้ำปลาเนาะพี่น้องมีซอสเขือเทศแล้วก็มีพริกแล้วก็ถั่วดินพร้อมพี่น้อง ขาดบ่ได้ อ้าว ลุยฮะ <laughs>
ถั่วลิสง
ลุยเด้อพี่น้องบัดนี้มาเด้อ เบิ่งสีของซันนี่ เอา
มันแดงน้ำซอสอะไรมันแดงบ้าง
เอากิน ถั่วผักยาว ลูกโดดเด้ เฮ็ดได้ไหม <laughs> เอา เฮ็ดมากินนำกันเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งสีหน้า มาเด้อพี่น้อง พี่น้องว่าซะแหล ใส่แขวแล้วบ่เห็นกินเพิ่นว่าเจ็บแขวกินได้คือเก่าเนาะพี่น้องแต่ว่ากินยากหน่อยหนึ่ง แต่อีกอย่างหนึ่งก็กินดังพร้อมเด้อบัดนี้
ของสแลหนักใส
เอ้าเราซดเนาะถ้าใส่หมากพริกแล้วซดบ่ได้หลายเดี๋ยวมันเผ็ด
ๆเชื่อว่าคำถามนี้ทุกคนอยากรู้เป็นหยังสแลบอกต้องยีคิ้วนำ
มันชินเคย
<laughs>
มันเป็นความชินเคยนะพี่น้องว่าเลยถ้าเราใส่อย่างนี้คือมัน
มันคือ signature you know.
กินอิ่มแล้วพากันออกเด้อพี่น้องมื้อนี้ออกเมือ ซันนี่ว่ามาคราวเดียวเบิดเงินเป็น เบิดเงินเป็นแสนแสนกีบเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแสนบาท มาบัดนี้แสนนะพี่น้องแสนสาหัส
อุ้ยไพ่ในหนังพอจือคือบ่คือตอนมาวะ
คือบ่คือตอนมาออกเมือบัดนี้พี่น้อง
เอาเมื่อกินนะกับเมื่อมาเสียเงินเท่ากับเมื่อ
อ่า
กันนาย
ย่างเข้ามาบ่ฮอดสามสิบนาทีเสียไปเป็นอันนี้บ่หกร้อยเจ็ดร้อยบ่
กันนะ ยกอยู่นะเฮาบ่มีเงินแล้วเฮาก็บ่ซื้อแพงเนาะ
เราก็ยังเหลืออยู่แสนหนึ่งแสนสาหัส
แซ่บฮ่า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 อุ้ยเขาไม่แซงกัน
โอเคนะพี่น้องมื้อนี้นะสาวแหล่ก็สิได้จบคลิปไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแหล่เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อบ๊ายบาย
บาย ชา
สบายดี